ครับผมสวัสดีครับสมาชิกคุณธรรมมันเต็งประจำวันที่ 5 เดือน สิงหาคม 2568 ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับทีเด็ด1คู่ 1 ตัวในนั้นนะครับก่อนอื่นก็ดีใจกับสมาชิกแฟนคลับผมด้วยสำหรับเมื่อคืนบอลนั้นนะครับ ให้ต่อไปที่หาชนะไป2-0ฝากด้วยครับในกลุ่ม LINE Square add ไลน์มาที่ @TD789 ข้างหน้าก็จะมีแอดมาด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอล มวยเลนกีฬาอื่นให้สมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้นำมาฝากสมาชิกเช่นเคย1คู่ในนั้นศึกบอลไอร์แลนด์ พรีเมียร์นะครับในเวลา 02:15 น.ตามเวลาประเทศไทยจะระหว่างทีมอักราเนสกับวาลูเรยาวิกนะครับ เจ้าบ้านอันดับที่12 16 นัด 33 16 นัด 15 แต้มนะครับส่วนวาลูอันดับที่1 16 นัด 33 แต้ม ผลงานเจอกัน เกมนัดล่าสุดกับอักราเนสแพ้ไป1-6 มาดูฟอร์มนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับล่าสุดทีมเจ้าบ้านอักราเนสนะครับแพ้ทีม KA อารูเรรี่ไป 0-2 ส่วนวาลูเรยาวิกล่าสุดแพ้ทีมกันโนซิงเกิลไป1-2 มาดูวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยแล้วกันนะครับก็ถือเกมนัดที่ 17 ในเกมลีกของทั้ง 2 ทีมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างทีมอักราเนสลงสนามไป 16 นัดชนะ 5 แพ้ไป 11 นะครับ 5 นัดล่าสุดในเกมลีกชนะ 2 แพ้ 3 นะครับมาดูฝั่งทีมเยือนวาลูเรยาวิกบ้างก็ลงสนามลีกมา 16 นัดเช่นการชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 3 5 เกมล่าสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ เจอกันโดยรวมมองผลงานย้อนหลังไปแน่นอนครับทีมเยือนวาลูเรยาวิกดูดีกว่า ราคาไม่ทีมเยือนวาลูเรยาวิกต่อในราคาลูกควบแน่นอนครับ ทีมวาลูเรยาวิกเป็นทีมอันดับ1ของตารางส่วนอังกฤษอันดับบวยนะครับว่าบอลคู่นี้ อยู่บอลต่อดีกว่าฟอร์มดูดีกว่าเยอะนะครับ1เม็ดไม่แน่รอลุ้นเม็ดที่2เอานะครับมั่นใจบอลต่อครับต่อวาลูเรยาวิกในราคาลูกควบลูกครึ่ง พอจำชิกกดติดตามมาด้วยครับจะได้เป็นพลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ